สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกท่านทั่วประเทศได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยาที่หลายๆคนรอคอยว่าจะได้รับเงินเพิ่มเติมเป็นแบบบำนาญทั่วหน้าหรือเปล่านะคะ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาจากไทยโพสต์ซึ่งมีการแจ้งว่า อัดงบ 1.9 ล้าน พยุงเศรษฐกิจรอรัฐบาลใหม่นะคะ ซึ่งสำหรับทางสภาพัฒน์ก็ได้มีการเปิดแผนอัดงบ 1.9 ล้านล้านบาท รอรัฐบาลใหม่เข็นงบปี 2567 กันเศรษฐกิจสะดุดชี้ไม่ใช่เวลาทำรัฐสวัสดิการทั่วหน้า ต้องมีการปฏิรูปภาษีก่อน จับตาหนี้เน่ารถยนต์พุ่งไม่หยุดฉุดบริโภค โดยเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้มีการกล่าวปาฐกถาอนาคตเศรษฐกิจไทยในงานสัมมนา Thailand Take Off ว่าเศรษฐกิจไทยจะ Take Off ได้ทุกฝ่ายต้องช่วยกันโดยปัญหาในปี 2566 อยู่ที่ภาคการส่งออกหดตัวซึ่งเป็นไปทั้งภูมิภาคทั้งเวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซียจึงจำเป็นต้องเร่งปรับโครงสร้างภาคอุตสาหกรรมขณะที่เศรษฐกิจในประเทศไม่มีปัญหา มีแนวโน้มนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่า 28 ล้านคน และการบริโภคภาคเอกชนยังขยายตัวได้ดี โดยนายดนุชากล่าวว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านรอรัฐบาลใหม่พิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ซึ่งคาดว่าอย่างช้าที่สุดจะเสร็จภายในไตรมาส 1/2567 จากการหารือร่วมกับสำนักงบประมาณและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจทั้งที่ใช้งบปีงบประมาณและปีปฏิทินในช่วงไตรมาส 4/2566 จะมีงบลงทุนจากรัฐวิสาหกิจเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจประมาณ 1.5 แสนล้านบาท และงบผูกพันอีก 9 แสนล้านบาท รวมเป็น 1.05 ล้านล้านบาท ขณะที่ไตรมาส 1/2567 คาดว่าจะมีงบลงทุนจากรัฐวิสาหกิจตามปีปฏิทินออกสู่ระบบอีกประมาณ 50,000 ล้านบาท และมีงบผูกพันอีกประมาณ 7 แสนล้านบาทรวมเป็นเม็ดเงิน 2 ไตรมาสที่จะอัดฉีดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจรวมแล้วก็ประมาณ 1.8 ถึง 1.9 ล้านล้านบาท ซึ่งเพียงพอที่จะพยุงเศรษฐกิจได้ระหว่างที่รองบประมาณ 2567 ซึ่งเชื่อว่าถ้างบประมาณผ่านในไตรมาส 1/2567 ซึ่งรัฐบาลชุดใหม่ก็จะต้องมีการเร่งเบิกจ่ายออกมาอุตลุดเพื่อให้ทันระยะเวลาทั้งนี้ก็ยืนยันว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2566 เดินหน้าฟื้นตัวได้ต่อเนื่อง ปัญหาที่จะเข้ามากระทบก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์เศรษฐกิจโลก ไม่ใช่ปัญหาเศรษฐกิจภายใน ส่วนเรื่องค่าไฟค่าสาธารณูปโภคจากนี้จะเริ่มปรับลดลงตามราคาพลังงานแต่ก็ยังห่วงปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ต้องให้ความสำคัญที่จะฉุดรั้งการใช้จ่ายในระยะต่อไป รวมถึงจะต้องดูหนี้เสียในกลุ่มรถยนต์ที่ต้องเฝ้าระวังจริงจังเพราะว่ามีแนวโน้มขยับขึ้นเรื่อยๆไตรมาสละ 0.2 ถึง 0.3% รวมถึง หนี้บัตรเครดิตที่จะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเกินตัว ส่วนการทำรัฐสวัสดิการของรัฐบาลชุดใหม่ก็ต้องดูความเหมาะสมและสถานการณ์ด้านการคลัง ซึ่งช่วงนี้ควรต้องทำสวัสดิการแบบพุ่งเป้าทำแบบถ้วนหน้าคงจะไม่ได้ ซึ่งการจะทำรัฐสวัสดิการได้จะต้องมีฐานะการเงินการคลังที่เข้มแข็งกว่านี้ ต้องมีการจัดเก็บรายได้และฐานภาษีที่มากขึ้นซึ่งภาษีบุคคลปัจจุบันมีการยื่นแบบ 11 ล้านราย แต่มีการเสียภาษีจริงเพียงแค่ 4 ล้านรายเท่านั้น จึงต้องมีการเร่งปฏิรูปการจัดเก็บรายได้ การปรับโครงสร้างภาษีและดึงกลุ่มที่อยู่นอกระบบเข้ามาเสียภาษีไม่หลีกเลี่ยงภาษีก่อน อันนี้ก็เป็นทางด้านเลขาธิการสสช.ระบุนะคะ ด้านนายเกรียงไกรเทียนนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็มีการเปิดเผยจากการหารือกับพรรคก้าวไกลว่าทางสอท.ไม่ได้กังวลเรื่องการขึ้นค่าแรงแต่ห่วงเรื่องการขึ้นแบบกระชากซึ่งการปรับค่าแรง 450 บาทต่อวันเพิ่มทันที 35% ก็อาจทำให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME ช็อกและหัวใจวายได้ซึ่งพรรคก้าวไกลรับฟังและชี้แจงว่าการขึ้นค่าแรงทันทีแบบ S-curve จะช่วยแก้ปัญหาค่าแรงต่ำและหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนได้สำหรับค่าแรง 450 บาทเป็นนโยบายของพรรคแต่ในฐานะรัฐบาลพรรคร่วมต้องรับฟังทุกคนโดยจะมีการเดินสายรับฟังเอกชนจากกลุ่มต่างๆเชื่อว่าการขึ้นค่าแรงก็จะมีความเห็นไปในทางเดียวกันก็คือควรจะต้องยึดความเห็นจากคณะกรรมการไตรภาคีไม่ก้าวข้ามกลไกที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันดังนั้นก็เชื่อว่าทางพรรคก้าวไกลจะนำไปพิจารณานั่นเองนะคะทั้งนี้ข้อเสนอแนะของสอท.ก็คือให้ช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการ SME ที่ควรมีมาตรการต่างๆออกไปช่วยเสริมโดยเฉพาะผลกระทบจากค่าแรงค่าไฟฟ้าและภาระดอกเบี้ยซึ่งต้นทุนที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งรื้อกฎหมายที่ล้าสมัยกว่าแสนฉบับที่เป็นกับดักของผู้ประกอบการล็อกไม่ให้ธุรกิจไปไหนและกระตุ้นให้เกิดการทุจริตยัดใต้โต๊ะในกรณีที่ต้องการให้ดำเนินธุรกิจมีความรวดเร็วเช่นกระบวนการขอใบอนุญาตต่างๆซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นข่าวสารที่เรานำมาจากไทยโพสต์มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะว่าอย่างน้อยๆตอนนี้ทางสภาพัฒน์ก็เตรียมอัดงบ 1.9 ล้านล้านบาทแล้วเพื่อรอรัฐบาลชุดใหม่นั่นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีเงื่อนไขหลายๆอย่างที่ทางสภาพัฒน์ได้มีการชี้แจงไว้นั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้นะคะเราก็เลยจะต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าหากพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จจะมีการปรับปรุงเพิ่มเงินกลุ่มเปราะบางทันทีซึ่งจะทำในปีงบประมาณ 2567 ตรงนี้ได้หรือไม่นะคะเนื่องจากว่าเป็นการประกาศจากทางพรรคก้าวไกลโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของเงินบำนาญถ้วนหน้าจากเดิมที่แจ้งไว้ว่าจะให้เดือนละ 3,000 บาทแต่ในภายหลังก็มีการออกมาชี้แจงว่าน่าจะทำไม่ได้ทันทีแต่อาจจะทำได้ภายใน 4 ปีนะคะก็คงต้องดูในเรื่องของการเก็บภาษีต่างๆนะคะว่าจะเพียงพอไหมส่วนที่บอกว่าจะขึ้นได้เลยในปีงบประมาณ 2567 ก็คือทันทีหลังจากที่จัดตั้งรัฐบาลโดยจะขึ้นให้ทั่วหน้าทุกคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้พิการเป็น 1,200 บาทต่อเดือนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คงจะต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ